สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำโปร WarZ อีกแล้ว เป็นโปรกากๆ เด็กๆที่เขาสามารถทำกันได้ โปรนี้คิดค้น ได้ไม่มาก มันได้ด้วยความบังเอิญนะฮะ จากการทำโปรลดแรงดีด แต่บังเอิญไปเจอโปร ปั๊มเลือดอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งปั๊มคอยกดปั๊ม หรอกครับ เราแค่ยิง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  เพราะนั่นเลือดมันก็ปั๊มอัตโนมัติ เขาทำยังไงไปดูกันนะฮะ บังเอิญมากๆ สิ่งที่มีก็คือ CE Bypass ที่ผมทำไว้หาโหลดได้ที่เพจของผมนะครับผม ส่วนเซิร์ฟที่ผมจะ test ก็คือเซิร์ฟ Warz The Crown อะไรแม่งก็ไม่รู้ โจ๊กเกอร์อะไรนั่นแหละนะฮะ สิ่งที่เรามีก็คือปืน แล้วก็ C Max แล้วก็ยา สักจำนวนหนึ่ง เพื่อเอามาใช้ในการ trace เอาเป็นอันนี้แล้วกัน ได้ละจำนวนหนึ่ง ไปที่ CE ผมก็ลืมปรับเกมให้มันเล็กนะฮะ ไม่ช่างแม่งอะแค่นี้ก็พอละ ไปที่ เรามาดูกระสุน 30 นัด เราใช้กระสุนนะ search ไป โอเค ยิงไปนัดหนึ่ง 29 ใส่ 29 ไป อันนี้เป็นการค้นหาแบบเด็กๆมาก 28 คลิกขวาเลือก Browse this memory region เราก็จะเห็นโค้ดเยอะๆ ถ้าตรงนี้ก็จะเป็น จำนวนของกระสุนของเรา เราเลื่อนลงมา ศูนย์เยอะๆ เห็นป่ะ แล้วก็จะเจออยู่ที่หนึ่งตรงเนี้ย นะ ไอ้สังเกตตรงเนี้ย ส่วนมากก็จะขึ้น A0 อย่างนี้แหละ ให้จำตรงนี้ไว้แล้วกัน ไอ้ที่ผมกำลังจะทำมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ เรามาดูกัน ไปที่เกม เสร็จแล้วเรา เนี่ย เราเปลี่ยนช่องเลยนะ ระหว่างเลือดกับอะไรเนี่ย เราก็จะเห็นสีแดงๆ2ช่องที่มันทำงานอยู่ คลิกขวาที่มัน เลือก add this มา 4 byte นะฮะ ทำเลย ผมมาแบบรวดเร็วว่องไวหายห่วงเอาเฮีย add this 4 byte โอเค ก็จะได้มา2โค้ดประมาณนี้นะ ให้เราทำการ copy โค้ดข้างบนแล้วกัน copy จากข้างบนมาใส่อันล่าง Refresh กดค้างไว้ มันก็จะขึ้นเห็นปะเห็นนะ มันก็จะปั๊มอัตโนมัติ โปรนี้ผมคิด <laughs> ผมได้มาโดยบังเอิญ <laughs> ก็เป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ จริงๆ
นี่ผมนะ
<laughs> คือคุณยิงไปด้วย นั่นไปด้วย ไม่ต้องกลัวหรอก คือมันอัตโนมัติอะ เห็นไหม
นี่ผมนะ
ยิงมาเลย คือเลือดมันจะขึ้นตลอด คุณแค่เอาเลือดไปเข้าเซิร์ฟเยอะๆ แค่นั้นแหละ แล้วคุณก็ไล่ยิงคน พอคนยิงโดนเรา เราก็ไม่เป็นไร เพราะเลือดแม่งปั๊มตลอด เฮ้ย ใครยิงกูวะ
ผม
ยิงแม่งทิ้งเลยอยู่ไหนวะ
จะ ลองไงผมอยู่นี่จะลองไงพี่ติ๊กเลือดรถเปล่าพี่ติ๊กรู้เลือดดิ
ลดอะไรอ่ะ ดูดิ เลือดมันเพิ่มอัตโนมัติ บอกแล้วไม่ลดหรอก
เอามาทำเคาะน่ะ เนี่ย ทำหนึ่ง
โอเคงั้นแค่นี้นะ บายบาย ไปละ ไป test กันเอาเองนะจ๊ะ สอนแค่นี้แล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว บายบาย I love you เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ได้เดี๋ยวพี่ติ๊ก
ฮะ
ได้เลยเหรอ